สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ยินดีต้อนรับ เพื่อให้การเข้าชมพระนารายณ์ราชนิเวศน์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ขอความร่วมมือทุกท่านปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดระยะเวลาการเข้าชม
สอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าชม
สาม ลงทะเบียนข้อมูลของท่าน ณ จุดคัดกรอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะเพื่อเช็คอินและเช็คเอาท์
สี่ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร
ห้า การเข้าชมเป็นหมู่คณะ จำกัดไม่เกิน สิบ คนต่อหนึ่งคณะ
หก งดให้บริการวิทยากรนำชม ท่านสามารถใช้บริการสื่อนำชมออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชันนารายณ์หรือเอกสารที่ทางพิพิธภัณฑ์จัดให้
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ เปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ปิดให้บริการในวันจันทร์และวันอังคาร แต่ท่านสามารถเข้าชมโบราณสถาน เขตพระราชฐานชั้นนอก พระนารายณ์ราชนิเวศน์ได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
สอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานพิพิธภัณฑ์ โทร ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า แปด
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์
ขอให้ทุกท่านเที่ยวชมอย่างมีความสุขและปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ